ผับบาร์บ่อเกิดอาชญากรรม ที่ไหนเปิดเยอะ ที่นั่นเจ้าหน้าที่รัฐรวย วัชระ เพ็ชรทอง “ทนไม่ไหวต้องแจ้งนายกจึงจบ” คำกล่าวที่ว่ายังไม่มีตำรวจคนไหนหรือเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนถูกให้ออกจากราชการเพราะปล่อยให้มีผับเถื่อนร้านเหล้าเถื่อนเปิดในพื้นที่นั้นๆเลยยังไม่มีใครกล้าเถียงบางครั้งเปิดเกินเวลาเกือบยันเช้าก็มีเป็นปัญหาสังคมที่ไร้การแก้ไขแม้จะมีการวิจัยออกมาว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้เกิดการขาดสติก่อเหตุวิวาทความรุนแรงและอาชญากรรมโดยการเพิ่มชั่วโมงขายแอลกอฮอล์เพียง1ชั่วโมงส่งผลให้มีปัญหาการก่ออาชญากรรมและความรุนแรงเพิ่มขึ้นถึง 16% ประเทศไทยซึ่งรู้กันอยู่ในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เข้มงวดเท่าที่ควรและบางครั้งก็หละหลวมเกินไปย่อมเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกบางครั้งอาจไม่ต้องทำงานไม่ต้องบังคับใช้กฎหมายแกล้งไม่รู้ไม่เห็นสามารถเปลี่ยนเป็นผลประโยชน์เป็นเงินได้ไม่ยากไม่เพียงแค่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่อนักท่องเที่ยวหลายคนก็ยังมองว่าการดื่มแอลกอฮอล์มีผลต่อพฤติกรรมความรุนแรงและอาจมีผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับชุมชนนำไปสู่ความรุนแรงในครอบครัวและการก่ออาชญากรรมทั่วไป ล่าสุดห่วงเวลาการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นักท่องเที่ยวราตรีปืนโหดจอยิงอริดับสยองหน้าผับกลางเมืองสุพรรณเหตุเกิดเมื่อวันที่15เมษายนนี้เองนักท่องราตรีปืนโหดจ่อยิงอริดับสยองหน้าผับกลางเมืองสุพรรณเมื่อถูกจับกุมก็อ้างว่าโมโหปมแค้นมีเรื่องวิวาทในผับชนวนเหตุจากแฟนสาวถูกจับก้นจึงเกิดการทะเลาะวิวาทส่วนผู้ตายนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยพอเข้ามาห้ามปรามจึงมีเรื่องชกต่อยกันแทนกาดผู้ดูแลเข้ามาห้ามต่างฝ่ายต่างแยกย้ายเดินออกจากร้านผู้ต้องหายังไม่หายแค้นกลับไปเอาปืนในรถปรีเข้ามาจ่อยิงนัดแรกล้มสุดไม่น้ำใจลั่นไกซ้ำอีกปลิดชีพเพราะการเมาสุราทำให้เกิดการขาดสติแท้ๆในพื้นที่กรุงเทพก็เช่นบางครั้งเมื่อตกลงกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ก็เปิดโดยไม่เกรงใจใครเช่นกันเปิดโจงครึ่มจะก็เล่นสงกรานต์ได้โต้รุ่งสร้างความเดือดร้อนย่านหนองแขมที่สามแยกวัดหนองแขมถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือเปิดเครื่องเสียงดังยามวิกาลจนดึกดื่นเกือบถึงรุ่งเช้าอีกวันเรียกว่าผับกลางแจ้งก็ว่าได้โดยนายวัชระ เพ็ชรทองผู้สมัครสสตระเวนหาเสียงเจอกับตนเองอดรนทนไม่ไหวจึงแจ้งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทราบและดำเนินการกับผู้ใต้บังคับบัญชาว่าปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดผับกลางแจ้งดังกล่าวรวมทั้งต้องตรวจสอบว่ามีนักเรียนอายุไม่ถึง 18 ปีเข้าไปหรือไม่ตำรวจและสำนักงานเขตมีอำนาจอนุญาตหรือไม่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนไปดูแลลูกหลานของชาติหรือไม่เพราะดูแล้วสุ่มเสี่ยงกับการมั่วสุมยาเสพติดและเสพของมึนเมากับเยาวชนของชาติอย่างยิ่งนายวัชระกล่าวด้วยว่าผับกลางแจ้งแห่งนี้เคยถูกกทม.สั่งปิดมาแล้วครั้งหนึ่งจนมาถึงครั้งนี้มีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการเปิดมาตั้งแต่คืนวันที่ 12 เมษายนและเมื่อตนเองได้โทรไปแจ้งตำรวจ 191 และร้องเรียนกับผู้ว่ากทม.
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ไปแล้ว แต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆ จนกระทั่งต้องส่งไลน์ร้องเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผลปรากฏว่าเมื่อเวลาตีหนึ่งมีชายเสื้อขาวเดินนำหน้าตำรวจท้องที่สั่งให้สถานบริการปิดทันที คืนความสงบให้กับพี่น้องประชาชนในย่านวัดหนองแขมหลังจากต้องอดทนกับเสียงดังถึงตีสี่หรือตีสองมา3คืนเต็มๆจึงต้องขอขอบคุณพลเอกประยุทธ์มาณที่นี้ด้วยวัชระ เพ็ชรทองกล่าวโดยหนังสือที่ส่งในไลน์ถึงนายกรัฐมนตรีมีเนื้อหาใจความว่ากราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดผับกลางแจ้งในท้องที่สน.หนองแขมเขตหนองแขมที่3แยกวัดหนองแขมถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือจัดงานตามคลิปที่ส่งมานี้เปิดเสียงดังยามวิกาลถึงตีสองตีสี่ช่วยตรวจสอบว่ามีนักเรียนอายุไม่ถึง18ปีเข้าไปด้วยหรือไม่ตำรวจมีอำนาจอนุญาตหรือไม่สำนักงานเขตอนุญาตหรือไม่หน่วยงานเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนไปดูลูกหลานของชาติหรือไม่ผับสงกรานต์กลางแจ้งที่หนองแขมเวลานี้ครับวัชระ เพ็ชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์ 22:51 น.วันที่ 14 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าวัชระ เพ็ชรทองผู้สมัครสสยังจะทำหน้าที่ตรวจสอบการกระทำผิดการทุจริตการปราบปรามภัยร้ายต่อสังคมอย่างสม่ำเสมอตลอดมาแม้ขณะนี้กำลังหาเสียงก็ยังไม่หยุดทำหน้าที่นี้วัชระอาจจะลืมไปว่านักเลือกตั้งเขาจะไม่ทำอย่างนี้เขาจะเอออหอหมกจะอีออจะจ๋ากับเหล่าผู้มีอิทธิพลในพื้นที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐที่สามารถให้คุณให้โทษได้การทำตัวเป็นปฏิปักษ์เป็นฝ่ายตรงข้ามจะไม่เกิดผลดีในเรื่องการลงคะแนนเสียงเลย อาจจะเป็นคลื่นใต้น้ำพยายามไม่ให้คุณวัชระได้รับเลือกตั้งก็ได้ จึงได้แต่ฝากความหวังกับประชาชนผู้ต้องการให้สังคมพื้นที่สงบสุขอยากให้อาชญากรรมลดน้อยลงก็ต้องช่วยกันลดสถานบันเทิงเถื่อนลดอบายมุขลงให้ได้ถ้าไม่กล้าลงมือดำเนินการเองก็ช่วยกันส่งเสริมให้วัชระ เพ็ชรทองเป็นตัวแทนได้มีอำนาจหน้าที่อย่างเต็มที่เข้าสภาเพื่อตรวจสอบต่อสู้กับอำนาจมืดอิทธิพลเถื่อนตรวจสอบการโกงการทุจริตได้เข้าไปในสภาด้วยเถอะสืบจากข่าวรายงาน